ครับ
โอ้นี่ยอดที่พี่นนท์พูดใช่ไหมว่ามันยอดมันพุ่ง
ใช่ครับยอดมันพุ่งครับ
อ๋อนี่มันออกดอกนี่ออกดอกแล้วก็มีด้วย
แล้วก็ แล้วก็ที่มันออกเนี่ยมันจะออกทุกข้อเลยครับมันดกเห็นไหมฮะ
อ๋อดกด้วยใช่ไหมคะโอ้นี่ไงนี่ไงเล็กๆน้อยๆที่มันออกเนาะโอ้โห
ครับ ใช่มันออกทุกข้อเลย
ดูดูดู มันออกทุกข้อใช่ไหม
เนี่ยครับทุกข้อมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะอ๋อนี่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 เต็มเลยอ๋ออย่างนี้เรียกว่าทุกข้อซึ่งปกติแล้วหน้าหนาวนี่คือจะไม่ได้แบบนี้ใช่ไหมคะ
นี่ตามนี้นี่ มันจะออกทุกข้อ ใช่ครับมันจะไปออกยอดแขนงเยอะแต่ผมใช้ทุกอย่างนะพริกผมก็ใช้ถั่วผมก็ใช้
โอ้โห แล้วเป็นไงบ้างคะ
<laughs> ก็ดีครับพริกก็ออกดอกเยอะครับประหยัดครับประหยัดเพราะมันใช้นิดเดียวเองครับต้นอย่างเงี้ย
ออก ประหยัดเลยใช่ไหม อืม
โดยมากมันจะออกอย่างนี้ออกที่แขนงแต่อันนี้มันออกที่ต้นเลยนะครับ
อ๋อซึ่งไม่เคยที่ผ่านมานี่คือไม่เคยเป็นแบบนี้เลยถูกไหมคะ
ผมก็ ใช่ครับ มันไม่ค่อยออกอ่ะ
อ๋อใช้ผลิตภัณฑ์ของเราสารเสริมพืชกรีนเพาเวอร์
ครับ
ออกตามข้อตามลำต้นโอ้ยนี่นี่คุณแม่มดู
อันนี้ดู อันนี้ข้อนี้ออกสาม
โอ้
ดูดูโอ้
ยลูกเบลอเลยนี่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 
นี่เห็นไหม
ว้าวสวยสุดยอดเลย
แล้วอันนี้ครับออกสามอันเลยไหมข้อเดียวออก
โอ้ยนี่
อ๋อ
สามลูกเลย
โอ้โห
นี่สามอันเลย
แล้วอย่างนี้เราต้องเด็ดทิ้งไหมคะหรือว่า
ไม่เด็ดครับปล่อยอย่างเงี้
ปล่อย
อ๋อ
ยครับเดี๋ยว
เลยโอ้โหดูลูก
เหรอคะ
เนี่ยโตมันสวย
นี้คุณแม่มดู นี่
โอ้ย
มันกำลังสวย
โอ้อย่างนี้ก็ได้น้ำหนักด้วยใช่ไหมคะนี่
ได้ครับได้
ยืนยันเลยใช่ไหมคะว่ามันลดต้นทุนจริงๆ
ลดครับล
ลดต้นทุน
ดเราไม่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะครับ
จากการใช้ผลิตภัณฑ์ของ Green Power ลองบอกกับท่านผู้ชมหน่อยได้ไหมคะว่าใช้แล้วผลมาเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อดีครับดีจริงๆครับ มันช่วยการเจริญเติบโตแล้วก็ เร่งผลผลิตนะครับ
ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นเนาะ
ได้ครับได้ก็ตามภาพที่เห็นนะครับ <laughs> ซึ่งหน้าหนาวนี่ปกตินะครับมันจะไม่ค่อยโตผลผลิตมันจะออกน้อยครับ
อืมอันนี้ก็เราสามารถบอกเกษตรกรได้แล้วเนาะ
ใช่ครับ
ว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์ของ
Green Power ครับ
Green Power ของเรานะคะค่ะเราก็กลับมาเยี่ยมชมแปลงทดลองใช้ Green Power ของเรา
อ่าฮะ
อีกรอบนึงนะคะ
ใช่
อันนี้ลองมาดูนะคะเป็นยังไงบ้างคะพี่วัฒนา
ค่ะ
มันออกดอกก่อนกำหนดเนี่ยอันนี้แขนงเนี่ยมันจะออกแล้วเห็น
บอกกันหน่อย
เนี่ย
ไหมคะเนี่ย
อ๋อ
นั่นน่ะ
มัน
อ๋อนี่เขาเรียกแขนง
คือได้ทั้งดอกแล้วก็ออกแขนงแสดง
ใช่ค่ะ แบบ
คือ
ว่า
รากระบบรากมันดี
ราก มันไป
รากมัน
ไง
เนี่ยดูคุณจิ๊บ
เดิน ค่ะอ๋อแขนงออก
ดู ดูแขนงออกนะ
ไม่น่าเชื่อต้นแค่นี้คุณแหม่ม
นี่ นี่ดู มันออกทุก
ใช่ใช่
ทุก
ทุกอะไรนะ
ใช่
ข้อแหละ
ทุกกิ่งทุกช่อเลยอ่ะ
ออกทุกข้อทุกข้อเลยพี่
ทุกข้อใบ
นี่
วัฒนาบอกออกทุกข้อเลย
ใช่
ซึ่งเมื่อก่อนนี้ก่อนหน้านี้มันไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ทุกข้อใบ ไม่เป็นเราต้องเด็ดยอดมัน
อ๋ออ๋อต้องเด็ดยอดถึงจะแตกแขนงออก
เด็ดยอดมัน
ค่ะ
แต่นี่มันออกดอกแล้วไม่ต้องเด็ดแล้ว
ปกติดอกอ่ะต้นหนึ่งเนี่ยสูงสุดเลยพี่วัฒนาเคยนับไหมว่ามันได้ประมาณกี่ดอก
มันได้ก็ครั้งแรกก็ได้2
ง่ายที่
ดอกแค่นั้นแหละวันที่3วันที่4พวกแขนงเนี่ยมันขึ้นมา
อ๋
มันจะได้เลยเป็น
มันก็จะออกดอก
อ
สิบสิบดอกต้นหนึ่งอ่ะ
ออก โอ
อ๋อเข้าใจแล้วคือที่มันจะได้เพราะว่ามันมีแขนง
้ มันใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แขนงเนี้ยมันก็จะทำให้ดอกอะเพิ่มขึ้น
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
โอ้ถ้าอย่างนั้นอันนี้มันก็ทำให้ดอกเยอะสิคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ถ้าอย่างนี้ก็นับตามแขนงได้เลยว่าดอกจะมีกี่ดอก
น่ะนับตามแขนงใช่
จิ๊บนึกถึงอะไรรู้ไหมคุณแหม่ม
โอ้ โห
นึกถึงแตงกวา
อ่า
ที่มันออกตามข้อไง
อ่าฮะ
นั่นแหละข้อละลูกละ
อ่าฮะ
อ่
ลูกแล้วแหละ
อ่าอันนี้เดี๋ยวลองนับดูนะว่าต้นนี้จะมีกี่ดอกนะคะหนึ่งสองส 3 4 5 6 7 8ตอนนี้มี9ดอกแล้วค่ะ9
านั่นแหละนั่นแหละ อันนี้ก็
10ดอกแล้วค่ะตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจเนาะว่าเขานับดอกกันยังไง
นั่นแหละ ใช่ยิ่งแตกมันยิ่งแขนงเยอะมันยิ่ง
อ๋อคือเขานับดอกก็คือนับจากแขนง
มันก็อยู่กับระบบรากไปไงถ้ารากมัน
ใช่ แสดงว่ารากมันเดินดี
อ๋อ ตอนนี้รากมันเดินดี
ใช่รากมันหากินเก่งมันก็แตกไว
หากินเก่งก็แสดงว่าดินดีด้วย
ใช่ใช่
รากมันก็เลยสามารถชอนไชหาอาหารได้
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
อย่างถั่วเนี่ย ปลูกไว้กินน้อยก็พ่นมันก็ยังดกเลย
เออ
อืม <chuckles>
ไปลองทดลองอยู่บางคนเขาว่าต้องปลูกถั่วก่อนพอ
ค่ะ
อ๋อ
ถอนดาวเรืองแล้วต้องปลูกถั่วก่อนถึงจะมาปลูก
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
อืม
อีกไม่ต้องมาซื้อยากรี
อือหือ
พืชของเรา
นพาวเวอร์สารเสริมประสิทธิภาพพืชแล้วก็เอาลองเอาไปใช้ดูเราก็จะได้แล้วไม่ต้องไปเว้นช่วง
อือหือ ค่ะ
ถ้าเว้นช่วงก็เงินหมดอีก
ค่ะ
เออ
ไม่ต้องเว้นช่วง
อืม
ใช่ใช่
เลย เพราะคันนี้มันขึ้นอยู่กับระบบรากถ้ารากมันไปรอบต้น
คือ อือฮึ
อือหือ
อ
มันก็ดอืกใหญ่
ม
อือหือ
งามมันอยู่เรื่องรากเลยแหละเนี่ย
ทีนี้พี่วาสนากล้าพูดยังว่า Green Power ใช้ได้เลยไม่ต้องลอง
ไม่ต้องลอง
ใช่กรีนพาวเวอร์ใช้ได้เลยไม่ต้องลอง
อืมเก่งม
นี่
ใช้ถึงจะรู้
าก
อ่า
ใช้ถึงจะรู้
นี่
ถ้าลองก็ไม่รู้
ใช้จะ
อย่างนี้
ต้องใช้เลยแล้วจะได้รู้กับตัวเอง
เออ สังเกตดูอะที่พี่หมอนส่งมาให้ดูมันจะรากงอกแล้วมันจะออกต้นเลยเห็นไหม
จ้ะ ใช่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 พี่ก็เลยแบบว่ายิ่งเห็นใบอ่อนเขาแล้วแบบยิ่งประทับใจเลยว่าเหมือนกับว่ามันไอ้นี่มากเลยอะไรเงี้ยยอดอ่อนที่เกิดมามันจะออกเหี่ยวๆนิดนึงอย่างที่บอกแต่อันนี้ออกมาเขาเด้งเลยอ่ะแบบดีใจมากเลยพอเขาได้น้ำปุ๊บเขาเด้งขึ้นมาเลยเราโอ้เราก็เลยดีใจ
ใช่ ใช่ไหมคะ อ่า ใช่ค่ะ ลำต้นจะตั้งตรงเลย
ใช่เพราะตอนแรกพี่ปล่อยจนแบบว่าดินแตกระแหงเลย
วิธีแช่ข้าวของพี่หมอนทำยังไงคะ
ก็พี่มีอ่างน้ำใช่
อืม
อ่าฮะ
ไหมคะ แล้วพี่จะเอาข้าวลงไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
พี่ก็ใส่สารเสริมอะค่ะหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งช้อนเล็ก
ช้อนกาแฟเล็กๆอะค่ะที่ให้มาค่ะ
อ่าที่ค่ะ
แล้วก็ใส่ไปในน้ำ
ค่ะ
แล้วพี่ก็เอาข้าวลงไปแช่
ๆอ่า
ค่ะ
หนึ่งคืนค่ะ แล้วก็
หน้าก็ทำตามที่บอก
อีก ใช่
อ่าฮะ
นะคะ
หนึ่งคืนหนึ่งวัน แล้วก็อีกวันก็เอาขึ้นมาค่ะมาพัก
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วมันเห็นผลเลยไหมคะมันเห็นรากงอกเลย
เห็นผลตอนงอกค่ะ ใช่เขาจะงอก
ใช่ไหม แล้วงอกแล้วมันก็จะขาวด้วยนะ
ใช่ใช่แล้ว
แล้วก็จะมี
อ๋อ
งอกแล้วก็ใช่
ที่จิ๊บเห็นมันจะมีต้นแบบตั้งเลยนะ
ตั้งแล้วค่ะเพราะว่าสามวันเอามาลงแปลงเขาก็3
เออเห็นไหม
วันก็โผล่เลย
อ๋อพอมันงอกมามันตั้งเลยเห
เผลอใช่
ตั้งขึ้น
รอคะ
ค่ะใช่
ที่จิ๊บดูเออเป็นต้นตั้งเลย
อ๋อ อ๋อที่ส่งไปให้
ใช่
ใช
อะเหรอคะอ๋อ
ส่งมาให้เขาตลอดค่ะใช่
่
ทำไมหวานยังไงถึงเสมอกันเด้เลยอ่ะ
เนี่ยค่ะคนหวานค่ะคนนั้นแหละค่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
<laughs> สองคนนี้แหละค่ะสองคนนี้แหละค่ะ
ไปแล้วค่ะไปนู่น
นี่นี่อันนี้
โอ้ยอันนี้มะลิที่ทดลอง
ใช่
เนี่ยนี่ไง
ใช่
โอ้เห็น
อือฮึ
มันออกดอกเยอะเห็นไหม
ชัดมากเลยดูสิ
โอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่
เนี่ยห้าห้าโอ้โหเป็นพวง
นี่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 
โอ้สุดยอด
นั่นแหละมันออกงั้น
อ๋
โอ
มันมาแตก้
อ
อย่างนี้คนที่ปลูกมะลิขายเนี่ยนะถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย
เขาต้องเอาอย่างเงี้ยไปฉีด
อืม
ฉีดปุ๊บเนี่ยไ
ดี
ใช่
ใช่
ด้ผลดีมากเลย
ใช่
ดินเนี่ยมันจะหมดปุ๋ยหมดอะไร เราก็อยากเปลี่ยนบางตัวมันใช้แล้วมันไม่มีประสิทธิภาพ ผมก็เลยอยากหาที่มันไม่ต้องใส่ปุ๋ยมากอะไรพวกเนี้ย
ใช่ใช่ ธาตุอาหารใน
อืม
ประหยัดปุ๋ยน้อยๆ
ดินมันก็ลดลง
ก็ฉีดทางใบเอา เพราะพืชจริงๆอะฉีดทางใบอะมันได้ผลมากกว่าทางราก
อื ม อ๋อ
อ๋อ
แต่ที่ผมรู้มานะ เพราะว่าทางใบมันเป็นการผสมอาหาร
อืม อือหือ
ใบมีหน้าที่ผสมอาหารไง
แล้วเมื่อกี้เห็นฉีดไม่ต้อง
อาหาร
ใช่
ปิดแมสไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง เพราะว่าชีวภาพ
อ๋
100% ผมก็เลยฉีดไปเลย ไม่เป็นอันตราย ไม่ใช่เคมี
คือใช้จนรู้แล้วเนาะว่าอะไรคือชีวภาพไม่ชีวภาพอะเนาะหลอกไม่ได้แล้ว
ใช่ ใช่ เราไม่ได้แล้ว
ผมได้ใช้แล้วก็มองได้ผลครับ มองดูแล้วฉีดไปครั้งแรกนี่ก็มองแตกการก้านดีครับ มองผลก็มองมันผิวมันดีอะถ้ามะนาวผิวมันผิวสวยเนี่ยได้ราคาครับ
ก็ตั้งผมมาอยู่ที่นี่ตั้งพศ49อ่ะมันก็ปลูกเปลี่ยนมาเรื่อยปลูกเปลี่ยนมาเรื่อยพอมาใช้ตัวนี้เอาเริ่มใช้เฮ้ยเชื้อราเมื่อก่อนเชื้อรามันจะขาวทั้งนั้นเนี้ย อันนี้ไม่มีละมานี่ไม่เห็นละข้างในก็ไม่มี แค่ครั้งสองครั้งก็ยังโอเคแค่นี้ ถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆมันจะโอเคแค่ไหน
หลังจากที่ได้ใช้เป็นยังไงบ้างแม่
ดีฟาทีแรกอ่ะ
ตอนแรกมันเป็นยังไงตอนที่เรามา
มันไม่เขียวอ่ะ
มันไม่เขียวเลยใช่ไหมตอนนั้น
มันยุบ
มันยุบ
มันยุบไปแล้วพอฉีดไอ้นี่ไปก็เขียวขึ้นมาดี
อ่าฮะ
มองว่ามันเขียวดี ก็ยอดก็ได้เก็บ ตอนนั้นเก็บ5 โลแทบไม่ได้ ตอนนี้ก็ได้วันหนึ่ง10 โลได้
จากที่มันยุบยุบมันจะตายเนาะตอนนั้นเนาะ
จ้ะ
อ่าฮะตอนนี้แม่ฉีดไปกี่รอบแล้ว
สองรอบ
อัตราการผสมแม่ยังจำได้ไหม
ไอ้หนึ่งช้อนต่อเป้
จากอาการที่มันเหี่ยวๆนั้นเนาะตอนนี้ฟื้นขึ้นมา แม่พอใจไหม
ก็พอใจนะ นี่แค่สองหน
เกษตรกรยุคใหม่ใช้
กรีนเพาเวอร์